ครับคุณผู้ชมครับคลิปนี้ถูกแชร์ในโลกออนไลน์บอกว่า นายกอบตที่โคราชมีการยกพวกไปรุมตีคนงานส่งน้ำแข็งครับพอมีคนจะไปห้ามก็โดนขู่ว่านี่นายกนะใครอย่ายุ่งคุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์ที่ถูกแชร์ในโลกออนไลน์ก่อนครับ
พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะนายก พี่ไพวันหนีพี่ไพวัน พี่ไพวันหนี หนี
นี่ฮะเราถึงต้องชี้ผู้ชายเสื้อม่วงเนี่ยฮะเป็นนายกอบตแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมาครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจะบอกฮะว่าอยู่ที่ไหนเพราะว่าเรื่องนี้ไปถึงท่านผู้ราชการจังหวัดนครราชสีมาแล้วแล้วคุณผู้ชมดูในคลิปเหมือนพาพวกมาฮะ มาลุมทำร้ายคนงานส่งน้ำแข็งเสียงผู้หญิงเข้าใจว่าน่าจะเป็นคนงานหรือว่าเป็นพนักงานของโรงงานก็บอกว่านายกครับพอแล้วค่ะพอแล้วหรือไม่แน่ใจจะเป็นคนติดตามนะฮะแล้วก็มีการตะโกนบอก หนุ่มที่เป็นคนงานส่งน้ำแข็งน่าจะชื่อไพวันนะพี่ไพวันเขาไปหลบในออฟฟิศ หนีไปเนี่ยแหละฮะ อุกอาจนะฮะเหตุการณ์นี้เหตุการณ์นี้พลเมืองดีเขาถ่ายคลิปไว้ได้ครับช่วงบ่ายของวันที่ห้าสิงหาคมที่ผ่านมาก็เมื่อวานนี้เองครับและส่งให้ผู้สื่อข่าวจังหวัดนครราชสีมาช่วยตรวจสอบข้อเท็จจริงครับโดยพลเมืองดีอ้างว่าเป็นเหตุการณ์ที่นายกอบตมาบกราดอำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมามีการยกพวกรุมทำร้ายคนงานส่งน้ำแข็งบริเวณลานจอดรถของโรงงานน้ำแข็งแห่งหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสำนักงานอบตเนี่ยครับ แล้วคุณผู้ชมสังเกตนะฮะผู้ชายคนนี้ ก็คือที่ใส่เสื้อม่วงอมชมพู มากับพวกฮะ ทีมข่าวเราบอกว่ารวมแล้วเนี่ยนับได้ประมาณห้าคน แล้วที่สำคัญเห็นไหมฮะถือท่อนไม้ยาวเกือบหนึ่งเมตรครบมือไล่รุมตีคนงานส่งน้ำแข็งฮะที่น่าจะชื่อนายไพรวันเนี่ยแหละครับที่พยายามหนีเอาตัวรอดแล้วก็มีเสียงข่มขู่อยู่ตลอดเวลาเนี่ยฮะเราทำภาพให้ดู เนี่ยฮะเหมือนกับห้ารุมหนึ่งหรือยังไงเนี่ยนะครับถ้าเราดูจากคลิปในเหตุการณ์ อย่างที่บอกไปครับแม้แต่คนงานในโรงงานก็ยังตะโกนเลยนะฮะและบอกนายกครับพอแล้วค่ะ แล้วก็สร้างความหวาดกลัวกับคนงานเป็นอย่างมากมีการเรียกร้องครับขอให้ผู้บังคับบัญชาซึ่งก็น่าจะหมายถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยตรวจสอบข้อเท็จจริงและให้ดำเนินการตามกฎหมายนะครับผม
ครับอ่ะนายอำเภอพระทองคำนะครับนายกฤษณธรเลิศสำโรงนะครับเปิดเผยบอกว่าเบื้องต้นได้ชี้แจงจากนายกอบตที่เราเห็นอยู่ในคลิปแล้วนะครับ
ครับ
โดยอ้างบอกว่ากลุ่มคนงานลูกจ้างของอบตเนี่ยมีเรื่องทะเลาะกับคนงานส่งน้ำแข็งก็เลยพาพวกไป พาไปทำไมรู้ไหมพาไปเพื่อพูดคุยเคลียร์ปัญหาแต่คุยกันไม่รู้เรื่องครับนายกอบตก็เลยบอกว่าที่เห็นอยู่ตรงนั้นเนี่ยไม่ใช่อะไรเป็นคนเข้าไปห้ามแต่ห้ามแล้วไม่อยู่ก็เลยเห็นเหตุการณ์ที่เราดูอยู่ในคลิปแบบนี้นะครับ ส่วนผู้เสียหายที่ได้รับบาดเจ็บก็ไม่ได้เป็นอะไรรุนแรงครับได้แจ้งความกับตำรวจสภ.พระทองคำแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มีการรายงานเบื้องต้นกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะครับคุณวิเชียรจันทรโนไทยเรียบร้อยแล้ว คุณผู้ชมครับที่นายกอบตมาบกลาดเนี่ยเขาอ้างบอกว่าเขาเข้าไปห้ามแต่ห้ามไม่อยู่เนี่ยแต่ถ้าเราดูจากคลิปแล้วนะฮะ เอาจริงๆเราก็ไม่ได้ไปกล่าวหาหรือว่าเราก็ไม่ได้ไปเข้าข้างใครนะคุณผู้ชมแต่ดูแล้วเนี่ยมันเหมือนกับไม่ได้เข้าไปห้ามอ่ะเหมือนกับว่าเข้าไปสั่งการบอกว่าให้ กลุ่มของตัวเองเนี่ย ไปเอาเรื่องไอ้คนที่อยู่ตรงนั้นก็คือพวกเจ้าที่ที่เป็นพนักงานส่งน้ำแข็งอะไรประมาณแบบนั้นน่ะซึ่งหลังจากนี้ไปคือคลิปมัน เห็นการกระทำหรือว่าพฤติกรรมค่อนข้างจะชัดเจนนะฮะคุณผู้ชมฮะก็คิดว่าเดี๋ยวต้องฝากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วว่าหลังจากนี้ไปจะเอายังไงกันต่อนะฮะ
ก็อยากให้ทางนายกอบตนะฮะมาบมาบกราดเนี่ยนะฮะที่เรากล่าวถึงเนี่ยนะฮะแล้วอยู่ในคลิปเนี่ยอ่ะให้ท่านได้มีโอกาสชี้แจงด้วยเหมือนกันว่าตกลงเหตุการณ์ของท่านมันคืออะไรท่านเข้าไปห้ามท่านเข้าไปอะไรกันแน่และรวมทั้งที่สำคัญ ตำรวจดำเนินคดีหรือเปล่าหรืออย่างไรคนงานส่งน้ำแข็งเขาขอดำเนินคดีไหมหรือยังไงนะฮะเดี๋ยวอันนี้เราขออนุญาตต้องตามต่อและขอฟังอย่างรอบด้านก่อนนะครับแล้วก็รวมทั้งอย่างที่คุณปิ๊กบอกไปเดี๋ยวต้องสอบถามท่านผู้ว่าวิเชียรว่ากรณีนี้จะทำอย่างไรนะครับ
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด subscribe ข่าวช่องแปด